สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวกรมทางหลวงชนบทเตรียมสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่านอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกหวังดันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดพิษณุโลกคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท ให้รายละเอียดว่า จังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศาสนาอยู่จำนวนมาก ส่งผลให้การจราจรบริเวณโดยรอบแหล่งท่องเที่ยว หรือสถานที่สำคัญมีปริมาณการจราจรที่หนาแน่น ทั้งนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางระหว่างการท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่องเป็นวงรอบ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของชุมชน บรรเทาความแออัดของการจราจร บริเวณสะพานนเรศวร กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่าน อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยสะพานดังกล่าวจะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประวัติศาสตร์ พระราชวังจันทร์ เชื่อมต่อไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนางพญา วัดราชบูรณะ ตัวสะพานมีความยาวรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แบ่งเป็น ห้า ช่วง ความยาวผิวทางกว้าง เจ็ด เมตร รองรับการจราจร สอง ช่องจราจรไปกลับ แต่ละด้านของสะพานมีทางเท้า และทางจักรยานกว้างด้านละ สาม เมตร โครงสร้างสะพานช่วงข้ามแม่น้ำมีลักษณะเป็นสะพานเหล็กโค้ง ความยาวช่วง แปดสิบ เมตร เพื่อหลีกเลี่ยงการก่อสร้างเสาตอม่อในแม่น้ำอาจจะเป็นอุปสรรคต่อประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี รวมถึงส่วนประกอบอื่นๆของสะพานได้แก่ ราวสะพาน และเสาไฟฟ้าแสงสว่างที่ได้รับการออกแบบให้มีความสวยงาม โดยนำรูปแบบทางจิตรกรรมท้องถิ่นมาประยุกต์ ประกอบกับลักษณะทางโครงสร้างของสะพานที่แตกต่างจากสะพานอื่น และสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงาม ทำให้เมื่อก่อสร้างสะพานแล้วเสร็จ จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย นอกจากนี้กรมทางหลวงชนบทยังได้มีมาตรการเร่งรัดงาน โดยการผลิตโครงสร้างเหล็กของสะพานแยกเป็นส่วนๆในโรงงานแล้วนำมาประกอบติดตั้งในพื้นที่ก่อสร้าง ซึ่งมาตรการดังกล่าวนอกจากจะทำให้การก่อสร้างได้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ ยังสามารถช่วยลดผลกระทบการก่อสร้างต่อประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันโครงการก่อสร้างสะพานดังกล่าวมีความก้าวหน้าไปแล้วกว่าร้อยละหกสิบ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท จังหวัดต่างๆของประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย อย่างจังหวัดพิษณุโลก เขาเพียงจัดถนนหนทางดีๆเอาไว้ เดี๋ยวเงินทองจะไหลมาเทมาเองครับ